ลักษณะของฆราวาสชั้นเลิศ คหบดี ในบรรดากามโภคีฆราวาสเหล่านั้น กามโภคีผู้ใดแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดเกินไปจนทรมานตนด้วย ครั้นแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดแล้ว ทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วย แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วย ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วย คหบดี กามโภคีฆราวาสผู้นี้ ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่ง ในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สอง ในข้อที่เขา ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สาม ในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญในฐานะที่สี่ ในข้อที่เขาไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น คหบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ คหบดี กามโภคีจำพวกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุดชั้นบวรกว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเสมือนนมสดเกิดจากแม่โคนมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้น ข้อนี้ฉันใด กามโภคีพวกนี้ก็ปรากฏว่า เลิศกว่าบรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้นฉันนั้นแหล